สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความเป็นครู คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณค่ะ ผู้เสนอนะคะก็มีนางสาวอาริยาดำจันทร์รหัส ศูนย์สี่สาม ค่ะ นางสาวอรวรรณฉายมณีรหัส ศูนย์สี่หก ค่ะ นางสาวณัฐธิดาจันแก้วรหัส ศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ นางสาวสกุลรัตน์นวพันธ์รหัส ศูนย์สี่แปด ค่ะ นางสาวนิชาพัฒน์สังทองรหัส ศูนย์ห้าห้า ค่ะ ความเป็นครูนะคะ ครูเนี่ยซึ่งมาจากคำว่าครูแปลว่าหนัก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครูจึงเป็นผู้ที่หนัก หนักในเรื่องใดบ้าง เช่น หนักในเรื่องการสั่งสอนศิษย์ให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ หนักในการสอนหลายๆคนให้เป็นคนดี ซึ่งเป็นบุคคลที่สังคมต้องการ ครูที่แท้จริงนะคะ ต้องเป็นผู้ที่กระทำแต่ความดี ต้องหมั่นขยันอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนอดกลั้น ต้องรักษาวินัยสำรวม ระวังความประพฤติของตนค่ะ ต้องปลีกตัวปลีกใจออกจากความสบาย ต้องตั้งใจให้มั่นคงและแน่วแน่ ต้องรักษาความซื่อสัตย์และความจริงใจ ต้องมีเมตตาและหวังดี ต้องวางใจเป็นกลาง ต้องหมั่นอบรมปัญญาให้เพิ่มพูนสมบูรณ์ขึ้น สองนะคะ คุณธรรม ความประพฤติดีงามเพื่อประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ซึ่งมีพื้นฐานมาจากหลักศีลธรรมทางด้านศาสนา ค่านิยมทางวัฒนธรรม ประเพณี หลักกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพ การรู้จักไตร่ตรองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ คือจริยธรรมที่นำมาปฏิบัติจนเป็นนิสัย เช่น การเป็นคนซื่อสัตย์เสียสละและมีความรับผิดชอบค่ะ จริยธรรมนะคะ จริยธรรมเนี่ยบวกกับธรรมะก็คือความประพฤติที่เป็นธรรมชาติ เกิดจากคุณธรรมในตัวเอง ก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคม สรุปได้ว่าข้อควรประพฤติจริยธรรมเนี่ยเป็นความเป็นผู้มีจิตใจสะอาด บริสุทธิ์ เสียสละ และประพฤติดีงาม จริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่นักนักการศึกษาเนี่ยแล้วก็นักวิชาการเนี่ยสนใจที่จะศึกษาเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาจริยธรรมในสังคม และหาทางปลูกฝังให้บุคคลเนี่ยมีสังคมจริยธรรมควบคู่ไปกับคุณธรรม เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ในการศึกษาจริยธรรมเนี่ยได้มีผู้ให้ความหมายไว้หลากหลายในทัศนคติของตน สี่นะคะ จรรยาบรรณ จรรยาบรรณเนี่ยเป็นข้อควรปฏิบัติที่ดีงามสำหรับสมาชิกในวิชาชีพนั้นๆ ข้อควรปฏิบัตินี้นะคะ ถ้าเราฝ่าฝืนกฎโทษจรรยาบรรณวิชาชีพจะเป็นมาตรฐานความประพฤติและวิจารณญาณทางศีลธรรมและวิชาชีพ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์หรือแบบแผนของความประพฤติสำหรับการยึดถือเป็นแนวปฏิบัติของผู้ประกอบวิชาชีพหนึ่ง หลักปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยอาศัยหลักธรรมความถูกต้องส่วนใหญ่เนี่ยกำหนดโดยสมาคมวิชาชีพนั้นๆ วิชาชีพต่อตัวเอง ต้องมีวินัยในตัวเอง พัฒนาตัวเอง ด้านวิชาชีพ ด้านบุคลิกภาพและวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์ ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและใจ ต้องไม่กระทำตนเป็นศัตรู ต้องให้บริการด้วยความจริงใจและความเสมอภาค จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ พึงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างสร้างสรรค์โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ จรรยาบรรณต่อสังคม พึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ